สวัสดีค่ะ พบกับพี่จีนอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่จีนจะมารีวิวนะคะ ช็อกโกแลตค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ช็อกโกแลตธรรมดานะคะ นี่ มันคือช็อกโกแลตรูปช้อนนะคะ นี่ พี่จีนไปเจอมาในเซเว่นอีกแล้ว มันคือช็อกโกแลตรูปช้อนอ่ะเดี๋ยวให้ดูแพ็กเกจกันก่อนนะคะ นี่ เป็นช้อนกาแฟโอวัลตินค่ะน้องๆ นี่ อ่ะ หน้ากล่องเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีอยู่สองชิ้นนะคะ ก็จะเป็นสีขาวกับสีดำนะคะ นั่นก็คือนมกับช็อกโกแลตนั่นเอง ส่วนด้านหลังนะคะเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันว่าช้อนช็อกโกแลตนี้ทำอะไรได้บ้าง แป๊บนึงนะคะ นี่มันเป็นแบบนี้ ว้าว มันเป็นช็อกโกแลตแบบนี้ค่ะน้องๆ ตื่นเต้นตื่นเต้น แกะยังไงเนี่ย นี่ค่ะ ด้านใน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า นี่ไข่เซอร์ไพรส์ ไม่ได้มารีวิวไข่เซอร์ไพรส์นะคะ จะลองใช้ตักไข่เซอร์ไพรส์ดู ว่ามันได้หรือเปล่าเนาะ แต่พี่จินแกะไม่ได้ค่ะ แกะยังไงเนี่ย แป๊บนึงนะ อุ๊ย แกะยากมาก นี่ค่ะ เราจะมาตัก กินขนมกัน ตักได้ไหม ตักได้ไหม ขนมมันเป็นก้อนอะ ไม่แน่ใจว่ามันจะตักได้หรือเปล่า นี่ มันตักได้ค่ะ นี่ อ่าฮะ อืม มันใช้ได้จริงนะคะน้องๆ แล้วก็เล่นได้ด้วย แต่ว่าพี่จีจะลองชิมดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง อืม อร่อยค่ะ หวาน หอมช็อกโกแลตค่ะ อืม เดี๋ยวลองอีกสีดูนะคะ อุ้ย ตัวนี้ก็อร่อยค่ะ เป็นนม อืม อร่อยค่ะ เช้าเช้าตื่นมากินช็อกโกแลตอารมณ์จะได้ดีนะคะ อืม ถ้าน้องคนไหนซื้อมากินแล้วก็อย่าลืมแปรงฟันด้วยนะคะ เดี๋ยวฟันผุนะคะ ก็วันนี้นะคะ พี่จินก็ต้องลาน้องๆไปก่อนนะคะ ไว้เดี๋ยวจะขนมมารีวิวให้ดูใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย บ๊ายบาย